สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนส่องไพรนะครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศขอนำทุกท่านนะครับมาพบนะครับเรื่องไฟไหม้นะครับตอนนี้กำลังเกิดเหตุไฟไหม้ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับใจกลางเมืองเลยนะครับไหม้ห้องแถวนะครับหน้าตลาดสดนะครับ เป็นร้านนะครับ ขายยา นะครับแล้วก็ร้าน อาหารร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ร้านทวีสินนะครับใหม่นะครับแล้วก็ยังลามนะครับท่านผู้ชมครับไฟก็ยังลามเข้ามานะครับตอนนี้นะครับรถดับเพลิงหลายคันนะครับกำลังระดมเข้ามาทั้งนะครับ หลายพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนายอำเภอตวงอัดบุตรวิชาก็ได้มาควบคุมนะครับพร้อมกับท่านผู้กำกับนะครับธีรศักดิ์เจริญศรีนะครับท่านสจ แล้วก็ ทาง หลายหน่วยงานนะครับที่มานะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศสดๆกันเลยครับ
ของปั่นของเองเนี่ยเป็นเครื่องชั่วโมงมาก มันตัว โอแมนไอเปลวไฟแล้วมันมีเป็นที่นอนว่างอยู่ตรงนี้นั่น นอนเก่า ก็อยู่
มีอยู่มีคนอยู่แค่ออกมาแล้ว
มีท่อระบายน้ำสำหรับใช้น้ำฉุกเฉินของประปาตอนนี้ประปาตัดทิ้งไปหมด แล้วเราจะไม่มีน้ำสำรองใช้ในการประดับเพลิงต่าง
หน่วยงานต้องการรับผิดชอบตัวนี้
ๆก็ไม่ทราบไงนี่ ประปาคุณทำได้ดีมาก
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว20 นาทีถึงมาน่ะอ้าวมันเคยมีไหมล่ะ
ร้านทวีสินเก่านะครับท่านผู้ชม นะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นตอนนี้ปัญหาอุปสรรคคือเรื่องประปาใช้ไม่ได้
ประปาใช้ไม่ได้ไฟฟ้าล่าช้าเทศบาลล่าช้าที่สุด
ตายแล้ว
นี่คือสิ่งที่ เรากำลังสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อจะดึงน้ำ
เอาแล้วมัน2 ชั่วโมงนะฮะ ทำไมอบตก็ยังไม่มา
ท่านปลัดกิตินะครับท่านก็ควบคุมด้วยตนเองนะครับ
ใช้เวลาแค่3
สติมาแล้วแต่โอ้โห ครับ
ต้นเพลิงมันเอาไม่อยู่แล้วต้องเลี้ยง
ครับตอนนี้เอาไม่อยู่แล้ว
ท่านประสานงานเราไม่มีใครขอวอนเก็บเลยฮะน้ำเขียว
ตอนนี้กำลังช่วยกันนะครับ ที่จะเคลื่อนเลียงขนของ นะครับ ออกจากร้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวสาร ไปไงคงจะลามเข้ามาแน่นอน อันนี้ออกไปเลยตัวเชื้อไฟอ่ะ ช่วยกันนะครับ มาเพิ่มเติมครับจากตอนแรกครับ